สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปนะครับแบ่งปันผลลัพธ์ ของผมนะครับที่ได้จากแผนการตลาดไอยราแพลนเน็ตนะครับ ในการเริ่มต้นธุรกิจไอยราแพลนเน็ตนะครับ ตามแผนการตลาดเนี่ยบอกให้เราเนี่ยเลือกแพ็กเกจนะครับ ถ้าเราสะสมนะครับซื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยจนครบ หนึ่งพัน คะแนนเนี่ยเราเรียกว่าแพ็กเกจ Basic นะครับ แล้วถ้าเราสะสมจนครบ สองพันห้าร้อย คะแนนเนี่ยนะฮะเราเรียกว่าแพ็กเกจ Supreme นะครับ ถ้าสะสมจนครบ ห้าพัน คะแนนเนี่ยเรียกว่าจัมโบ้นะครับ แล้วก็ถ้าครบ เจ็ดพัน คะแนนเนี่ยนะครับเรียกว่า Exclusive นะครับ รายได้ทางที่หนึ่งที่ทุกท่านจะได้รับนะครับ เราเรียกว่าเป็น Fast Start Bonus หรือว่าเป็นโบนัสแนะนำธุรกิจนี่แหละครับนะครับ สมมติตัวเรานะครับอยู่ในแพ็กเกจสูงสุดนะครับ เรียกว่า Exclusive นะครับ เราเกิดไปแนะนำเนี่ยครับลูกตรงเนี่ยผมขออนุญาตเรียกว่าเป็น จี หนึ่ง นะครับ แล้ว จี หนึ่ง แนะนำเนี่ยเป็น จี สอง นะครับ ลึกลงไปทั้งหมด ห้า ชั้นลึกนะครับถึง จี ห้า นะครับ ในชั้น จี หนึ่ง เนี่ยบริษัทจ่ายค่าแนะนำเนี่ยให้เราเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชั้น จี สอง เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ จี สาม ห้าเปอร์เซ็นต์ จี สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในชั้นสุดท้ายคือ จี ห้า เนี่ยจ่ายอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นชัดอย่างนี้นะครับว่าถ้าทุกคนนะครับ เป็นแพ็กเกจนะครับ พันคะแนนหรือแพ็กเกจ Basic เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ จี หนึ่ง ถึง จี ห้า นะครับ ให้ดูตารางนี้เลยนะครับ ตามแผนการตลาดนะครับ ถ้า จี หนึ่ง เนี่ยซื้อ หนึ่งพัน คะแนนนะครับ เรารับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะรับ ห้าร้อย บาทนะครับ จี สอง เนี่ยซื้อ หนึ่งพัน คะแนนเนี่ยเรารับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือ ห้าสิบ บาทนะครับ จี สาม ก็รับอีก ห้าสิบ บาท จี สี่ รับ ห้าสิบ บาท แล้วก็ จี ห้า เนี่ยนะครับ ซื้อ หนึ่งพัน คะแนนเนี่ยเรารับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งร้อย บาทนะครับ สมมุติอย่างนี้ครับว่าถ้าเราเกิดแนะนำนะครับ จี หนึ่ง สักสองคนนะครับ แล้ว จี หนึ่ง สองคนเนี่ยก็ไปแนะนำเหมือนกันก็คือคนละสองคนนะครับ ใน จี สอง เราจะมี สี่ คนนะครับ จี สาม เนี่ยจะมี แปด สิบหก แล้วก็ สามสิบสอง นะครับ มาดูรายได้กันนะครับ ในชั้น จี หนึ่ง เนี่ยนะครับ คนหนึ่งเราได้ ห้าร้อย บาทนะครับ เรามี สอง คนแสดงว่าเรารับรายได้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ในชั้น จี สอง เนี่ยนะครับ มี สี่ คนนะครับ เรารับ ห้าสิบ บาทต่อคนเนี่ย เราก็จะรับชั้นเนี้ย สองร้อย บาทนะครับ ชั้น จี สาม สี่ร้อย บาท ชั้น จี สี่ เนี่ย แปดร้อย บาท แล้ว จี ห้า นะครับ สามพันสองร้อย บาทนะครับ แสดงว่าถ้าเราแนะนำนะครับ สองคนนะครับ แล้วช่วย สองคนเนี่ยแนะนำคนละสองคนทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ภายใน ห้า ชั้นลึกเนี่ยเราจะรับรายได้ที่ ห้าพันหกร้อย บาทเลยนะครับ แต่สมมุติมาดูตัวเลขนี้นะครับ แทนที่เราจะแนะนำแค่สองคนเนี่ยนะครับ เราแนะนำเพิ่มอีกแค่สามคนนะครับ รวมเป็นห้าคนนะครับ ในชั้น จี หนึ่ง นะครับ แล้ว จี หนึ่ง ห้าคนเนี่ยแนะนำคนละห้ากลายเป็น ยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หกร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ เราแนะนำเพิ่มแค่สามคนเองแค่นั้นเองนะครับ รายได้ในชั้น จี หนึ่ง เนี่ยเราจะได้รับที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ในชั้น จี สอง เนี่ยเรารับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จี สาม เรารับอีก หกพันสองร้อยห้าสิบ บาท ในชั้น จี สี่ เนี่ยรับ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ชั้น จี ห้า นะครับ ชั้นนี้รับมากถึง สามแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ดังนั้นนะครับ แทนที่เราจะแนะนำแค่สองคนเนี่ย เราแนะนำเพิ่มอีกสามคนกลายเป็นห้าคนนะครับ จากรายได้ ห้าพันหกร้อย บาทเนี่ย เราจะรับ มากถึง สามแสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ดังนั้นนะครับ รายได้จากค่าแนะนำนะครับ รายได้ทางที่หนึ่งเนี่ย ยิ่งแนะนำเยอะเนี่ย ยิ่งมีรายได้เยอะนะครับ แต่สมมุติว่าถ้าเราเนี่ยเป็นเพียงแพ็กเกจ basic นะครับ เราจะรับค่าแนะนำเนี่ยเฉพาะชั้นลูกตรงที่เราแนะนำมาเท่านั้นนะฮะ ในภาพเดิมนะครับ เมื่อกี้ที่เราแนะนำห้าคนลึกไปห้าชั้นเนี่ยเรารับรายได้ สามแสนกว่าบาทนะครับ แต่ถ้าเราเป็น basic นะครับ เราจะรับเพียง สองพันห้าร้อย บาท จากการที่เราแนะนำตรงเท่านั้นนะครับ ดังนั้นนะครับแพ็กเกจ Exclusive เนี่ยย่อมดีกว่าแพ็กเกจ Basic แน่นอนนะครับ ผมให้ดูผลลัพธ์จริงๆนะครับ ที่ผมได้รับมานะครับ อันนี้เป็นรหัสของผมเลยนะครับ เอ หนึ่งหนึ่งห้าสี่ห้า นะครับ ผมใช้ชื่อว่าวันละแสนนะครับ จะสังเกตว่าผมเองนะครับเป็นแพ็กเกจนะครับ Exclusive ก็คือ เจ็ดพัน คะแนนนะครับ รายได้ในช่องทาง Fast Start Bonus ที่ผมรับมาแล้วนะครับ มากถึงนะครับ หนึ่งล้านห้าหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาท สี่สตางค์นะครับ แต่ในวันนั้นถ้าผมเป็นแพ็กเกจ basic นะครับ รายได้ตรงนี้ผมว่าไม่น่าจะเกินหลักหมื่นบาทนะครับ อาจจะเป็น สามถึงสี่ หมื่นหมื่นบาทแค่นั้นเองนะครับ โอเค มาดูรายได้ทางที่สองนะครับเขาเรียกว่า Team Maker Bonus หรือโบนัสสร้างทีมใหม่นะครับ สมมุติตัวเรานะครับเกิดไปแนะนำนะครับ จี หนึ่ง หนึ่งคน คือลูกตรงของเราเนี่ยหนึ่งคนนะครับ แล้วภายใน หกสิบ วันเนี่ยนะฮะ หลังจาก จี หนึ่ง สมัครนะฮะ เราไปช่วยให้ จี หนึ่ง ของเราเนี่ยมี จี สอง เกิดขึ้นนะครับ หรือลูกตรงของเขานั่นแหละฮะนะครับ แล้ว จี สอง นะครับ ซ้ายกับขวาเนี่ยนะครับ ซื้อคนละ หนึ่งพัน คะแนนนะฮะ เป็นแพ็กเกจ basic ตั้งแต่บิลแรกนะฮะ นะครับ จี หนึ่ง ของเราเนี่ยจะรับรายได้ Fast Start Bonus นะครับ หนึ่งพัน บาท ตัวเราจะได้ Team Maker อีก หนึ่งพัน บาทด้วยนะครับ แต่สมมุติว่า จี สอง คือลูกตรงของ จี หนึ่ง นะครับ มาปิดแพ็กเกจเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน เพื่อจะเป็นแพ็กเกจ Supreme นะฮะ จี หนึ่ง เนี่ยจะรับรายได้ค่าแนะนำเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เราจะได้ Team Maker Bonus เพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทด้วยนะครับ แต่ในอีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายใน สามสิบ วันนะครับ จี สอง นะครับ ที่ จี หนึ่ง แนะนำเนี่ยนะครับ เป็น Supreme ตั้งแต่บิลแรกนะครับ ซื้อ สองพันห้าร้อย คะแนนเลยเนี่ยนะครับ จี หนึ่ง จะรับค่าแนะนำเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวเรารับ Team Maker Bonus มากถึง สามพัน บาทนะฮะ ในกรณีนี้นะครับ แล้วไม่จำกัดด้วยว่าจะเกิดกี่คู่นะครับ รายได้ทางที่สามนะครับ เราเรียกว่า Team Management Bonus หรือว่าเราเรียกสั้นๆว่า ที เอ็ม บี นั่นแหละครับ สมมุติตัวเราเนี่ยนะครับ เกิดสร้างทีมซ้ายกับขวานะครับ มีการซื้อกินซื้อใช้ มีการแนะนำบอกต่อนะครับ ระบบการคำนวณรายได้นะครับ ทุกๆห้าวันเนี่ย เขาจะดูเลยว่าฝั่งไหนนะครับ ในสองฝั่งเนี่ยนะครับ มีคะแนนน้อยกว่าเนี่ย เขาเอาคะแนนทั้งฝั่งนะครับ คูณให้เราเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วฝั่งที่มีคะแนนเยอะกว่านะครับ เอาคะแนนน้อยเนี่ยมา balance แล้วคูณให้เราอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ในแพ็กเกจนะครับ Basic เนี่ย เราสามารถรับโบนัสก้อนนี้นะครับ มากถึงนะครับ ห้าหมื่น บาท ต่อ ห้า วัน หรือเราเรียกว่า หนึ่ง รอบนะครับ เดือนหนึ่งบริษัทจ่ายให้ หก รอบนะครับ ก็คือ สามแสน บาทนะครับ ในแพ็กเกจ Supreme เนี่ย เรารับที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อรอบนะครับ เดือนละ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ ในแพ็กเกจจัมโบ้เนี่ย เรารับได้สูงสุดนะครับ หนึ่งแสน บาทต่อรอบนะครับ เดือนละ หกแสน บาทนะครับ หก รอบนะฮะ แล้วก็ในแพ็กเกจ Exclusive เนี่ย เรารับได้สูงสุดนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เดือนหนึ่งนะครับ จ่าย หก รอบเช่นกันนะครับ เดือนละ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทนะครับ อันนี้เป็นผลลัพธ์นะครับ จาก ที เอ็ม บี ที่ผมได้รับจริงนะครับ เฉพาะรายได้นะครับ ที เอ็ม บี Team Management Bonus เนี่ย ผมรับรายได้ไปมากถึงนะครับ แปดล้านหกแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาท สาม สตางค์นะครับ อันนี้เป็นรายได้ที่เกิดขึ้นจริงตามแผนการตลาดนะครับ รายได้ทางที่สี่นะครับ ก็คือ Matching Bonus นะครับ สมมุติตัวเราเนี่ยเป็น star ก็คือเรามี Active นะครับ ซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนที่เราแนะนำเองนะฮะ อยู่ในสถานะ Active เนี่ย เราเรียกว่าเป็น star นะครับ เรามีสิทธิ์รับ Matching ในชั้นลูกนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุดคือ สามแสนห้าหมื่น บาทต่อลูกตรงหนึ่งคนต่อเดือนนะฮะ นะครับ แต่ถ้าเรามี Active นะครับที่แนะนำตรงนะครับ ซ้าย สาม ขวา สาม นะครับ เราเรียกว่า Triple Star หรือ สาม Star นั่นแหละฮะนะครับ เรามีสิทธิ์รับเพิ่มในชั้น จี สอง นะครับ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Matching นะครับ สูงสุด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนต่อคนนะครับ ถ้าเรามี จี สอง เยอะ รายได้ตรงนี้ก็เยอะขึ้นนะครับ แล้วถ้าเราเป็น Five Star นะครับ ก็คือมี Active นะครับ ที่เราแนะนำตรงเนี่ย ซ้าย ห้า ขวา ห้า นะฮะ เราสามารถรับเพิ่มในชั้น จี สาม เนี่ยอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือสูงสุดที่ แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนต่อคนนะฮะ ผมให้ดูภาพนี้นะครับ ให้เห็นชัดเจนเลยว่า สมมุติตัวเราเองเนี่ยเกิดแนะนำในชั้น จี หนึ่ง สัก สิบ คนนะครับ แล้วนะครับ จี หนึ่ง สิบ คนเนี่ยเขาก็แนะนำของเขาเนี่ยคนละ สิบ คนนะครับ กลายเป็นว่า จี สอง ของเราจะมี หนึ่งร้อย คนเกิดขึ้นนะครับ หนึ่งร้อย คนกับตัวเราเนี่ยอาจจะไม่รู้จักกันนะฮะ หนึ่งร้อย คนทำเหมือนกันครับ คือแนะนำนะครับ คนละ สิบ นะครับ ในชั้น จี สาม ของเราเนี่ยจะเกิด หนึ่งพัน คนเกิดขึ้นนะครับ แล้วสมมุติว่า จี หนึ่ง จี สอง และ จี สาม เนี่ยมีรายได้จากค่าบริหารทีมแข่งนะครับ เพียงเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เฉลี่ยวันหนึ่งประมาณ สามร้อย กว่าบาทแค่นั้นเองนะฮะ แสดงว่าถ้าเขามี จี หนึ่ง มีรายได้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เรารับด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือรับด้วย หนึ่งหมื่น บาทนะครับ จี สอง รับ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเรารับด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าพัน บาทนะครับ จี สาม รับ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเรารับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่เราเนี่ยนะครับแนะนำ จี หนึ่ง สิบ คนนะครับ เราก็เอา หนึ่งหมื่น บาทคูณ สิบ นะครับ เราจะมีรายได้ใน Matching นะครับ ในชั้น จี หนึ่ง เนี่ย หนึ่งแสน บาทนะครับ ในชั้น จี สอง นะครับ มี หนึ่งร้อย คนเนี่ย เรารับที่ ห้าพัน บาทนะครับ แสดงว่าเอา ห้าพัน คูณ หนึ่งร้อย เนี่ย เราจะรับ Matching ที่ ห้าแสน บาทนะครับ แล้วในชั้น จี สาม นะครับ เรารับที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ มีทั้งหมด หนึ่งพัน คนนะครับ เรารับที่ สองล้านห้าแสน บาทนะครับ รวมแล้วนะครับ จี หนึ่ง จี สอง จี สาม นะครับ เรารับ Matching เดือนละ สามล้านหนึ่งแสน บาทนะครับ อันนี้เป็นผลลัพธ์นะครับ Matching Bonus นะครับ ที่ผมรับมาจริงๆนะฮะนะครับ ผมรับ Matching Bonus เฉพาะ Matching Bonus นะครับ หรือในคอมพิวเตอร์เขียนว่า Reward นะครับ มากถึง เก้าล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบสอง บาท สามสิบเอ็ด สตางค์นะครับ รายได้ Matching ตอนนี้นะครับ เยอะกว่ารายได้ ที เอ็ม บี นะครับ ทุกท่านครับ แผนการตลาดเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปได้แต่เป็นไปแล้วนะครับ มีคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ จากแผนการตลาดนี้มากมายนะครับ ในปัจจุบันนะครับ สามารถมีรายได้เดือนเป็นล้านนะครับ เดือนหลายๆแสนนะครับ แล้วก็เดือนหนึ่งหลายๆหมื่นนะครับ จากธุรกิจนี้ ผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งจากผลลัพธ์นั้นเช่นกันนะครับ ผมมั่นใจว่าถ้ามีใครบางคนทำธุรกิจนี้และประสบความสำเร็จได้นะครับ ทุกท่านก็สามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้ สามารถมีเงินล้าน มีเงินสิบล้าน มีเงินร้อยล้านจากธุรกิจนี้ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ